ลิซ่า BLACKPINK รูปนี้ฮอตปรอทแตก แต่แฟนคลับยืนยันนี่มันภาพตัดต่อ ทำอะไรให้เกียรติคนอื่นบ้าง เรียกว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนแรงที่ทำให้ชาวบลิงหัวเสียสุดๆ ค่ะ เมื่อในกลุ่มของแฟนคลับวง Blackpink กลุ่มหนึ่งได้มีการโชว์ภาพของน้องลิซ่า Blackpink ใส่เสื้อเปิดไหล่และกางเกงยีน ที่ต้องบอกว่าฮอตสุดๆ เพราะเสื้อแทบจะหลุดจนเห็นร่องอก พร้อมกับคำบรรยายว่าลิซ่า so hot อย่างไรก็ตามค่ะ ในตอนแรกมีแต่คนเข้ามาโพสต์ปลาบปลื้มกันสุดๆ บอกว่าลิซ่าคือสาวน้อยในฝันตอนนึกว่านั่นคือภาพจริง แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนจับผิดสังเกตว่าภาพนี้น่าจะเป็นภาพตัดต่อแน่ๆ เพราะรูปร่างดูไม่ใช่ลิซ่า โดยเฉพาะช่วงไหล่กับช่วงคอ ที่น้องลิซ่าจะไหล่กว้างกว่านี้ รวมถึงการเผยให้เห็นหน้าอกจนเสื้อเกือบหลุดแบบนี้ ทางค่ายไม่น่าปล่อยให้ผ่านแน่นอนค่ะ และนอกจากนี้ยังมีคนจับผิดว่าท้ายทอยที่สะท้อนในกระจกด้านหลัง ดูยังไงก็ไม่ใช่น้องลิซ่า น่าจะเป็นคนอื่น จนกระทั่งมีคนเผยว่ารูปที่แท้จริงนั้นคือรูปของอาริซาไวโอเลตยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวอเมริกา นั่นเท่ากับว่ารูปนี้คือการตัดต่อหน้าของน้องลิซ่าเข้ากับหุ่นของอาริซาไวโอเลตจากนั้นหลายคนจึงเข้ามาต่อว่าเป็นการใหญ่ว่าการตัดต่อหน้าคนอื่น ไปใส่รูปร่างอีกคนนึงเป็นการกระทำที่ไม่ให้เกียรติคนอื่นอย่างมาก และการกระทำเช่นนี้อาจจะไม่ได้ผิดแค่มารยาทอาจจะถึงขั้นผิดกฎหมาย เพราะไปทำให้ศิลปินเสียหาย ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี และปรับไม่เกิน 200,000 บาท ซึ่งชาวเน็ตจำนวนมากก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการตัดต่อรูปภาพของน้องลิซ่ากันอย่างมากมายค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ